การตั้งค่าการตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ท่านก็คลิกที่ฟันเฟืองด้านขวานะครับ แล้วก็คลิกการตอบกลับอัตโนมัติ เราจะเห็นว่ามีแถบเครื่องมือนะครับ ทางด้านขวาขึ้นมานะครับ ค่าตั้งต้นคือบอกว่า ไม่ต้องส่งนะครับ การตอบกลับก็คือปกติก็จะไม่มีการส่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะส่งเราก็มาคลิกนะครับในส่วนของปุ่มส่งด้านล่างนะครับ คลิกที่ปุ่มส่งนะฮะ แล้วก็ยังมีระบุต่อได้อีกนะครับว่า ให้ส่งนะครับ การตอบกลับนะครับ ระหว่างระยะเวลาวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงนะครับ ถึงวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการที่เวลาท่านเดินทางไปราชการนะครับว่าเราไปตั้งแต่วันจันทร์นะครับ กลับมาวันพฤหัสก็ให้การตอบกลับเนี้ยส่งในช่วงของวันจันทร์ถึงพฤหัส เมื่อเราตั้งเวลาแล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความนะฮะ ขอบคุณสำหรับ จดหมาย อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ขณะนี้นะครับ ผมได้ มาเดินทางนะครับ ผมเดินทางนะครับ ไปราชการนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ระหว่างวันที่ นะฮะถึง วันที่ เป็นต้นอย่างนี้ครับ แล้วก็บอกว่าจบก็นะครับ จะ รีบติดต่อกลับโดยด่วนนะครับ หลังจากกลับมาแล้วนี้เป็นต้นนะฮะ ลงชื่อไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือจะเป็นข้อความที่จะส่งออกไป ทางด้านล่างนะครับ ที่มีอีกกล่องหนึ่งนะครับ ความแตกต่างคือว่า กล่องข้างบนเนี่ยก็คือถ้าเป็นบุคลากรที่อยู่ใน อีเมลเดียวกันนะครับ ส่งมาให้ก็จะตอบแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดด้านล่าง บุคคลภายนอกนะครับ ที่เราติดต่อด้วยส่งเข้ามาจะตอบแบบไหนนะครับ จะเป็นข้อความเดียวกันหรือความต่างกันก็ได้ครับ